ก็ อีกหนึ่งตัวนะครับผมตีในร่องนะร่องแคบ นี่ครับโดน เหยื่อยางจัดเต็มนะครับผมดำหางขาวนะครับผม ก็หมายแบบนี้นะครับหมาย มีร่องแคบๆอย่างนี้นะครับผมก็ ตีดักมันนะครับผมมันเป็นอ่าวอยู่ข้างนอก ก็ตีดักร่องแคบๆนะครับตีไปตีมานะครับ นี่ครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับเหยื่อยางจัดเต็มครับผม ดำหางขาว สุดยอดมากๆครับ